สวัสดีทุกคนอยู่ผมนามดาในเอกเกมน้องสกินทุกคนผมจะเรียกว่า one punch man เดอะซองเกียร์เซิร์ฟที่ศูนย์ห้านะวันนี้ครับคอนเทนต์ในวันนี้นะก็คือมันเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับศึกดวลนั่นแหละเว้ยแต่คือทำไมรู้ไหมว่าก็คือก็คือมา มารีวิวเฉยๆ นะ เออเพราะตอนนี้มันมีคลิปมันมีมันมีไอ้นี่จะลงแล้วเว้ย มันมีคลิปจะลงแล้วก็ซึ่งตอนแรกทำศึกดวลแหละแต่ว่า ขี้เกียจนะเออก็คือแพ้ศึกดวลเหมือนเดิม แพ้เพราะรู้เปล่า ดันเอาวัคซีนแมนเข้าทีมเฉยเลยอ่ะผมพาไปดูอันนี้คือทีมผม นี่อ่ะอ้าวเฮ้ยนี่นี่ เห็นปะ คือมันจริงๆเว้ยทุกคนมันจะต้องเอาวัคซีนออกเว้ยแล้วมันมีอันผมจำได้ว่าผมเอาตัวละครใส่มาแล้วนะ จำไม่ได้ว่ามันเป็นตัวละครอะไรแต่ว่าผมใส่ไว้แล้วอ่ะอยู่ดีมันกลายเป็นวัคซีนเฉยเลย เออช่างมันก่อนละกันก็วันนี้ทุกคน ตัวละครห้าดาวตัวแรกของผมก็ได้มาแล้วครับทุกคนเป็นสิงโตบิสคิงเนาะเออ ผมพูดนะครับทุกคน ตีหายนะบุกครั้งหน้าเนี่ย เออครั้งหน้าก็คือวันวันพรุ่งนี้แหละที่ทุกคนจะเห็นเนี่ยก็คือผม จะต้องได้ชิ้นส่วนอันนี้แน่นอนครับทุกคนชิ้นส่วนสีอุปกรณ์สีส้มนะ ผมอยากได้นะทุกคนสักอันหนึ่งนะเออ ถ้าได้มาก็คือคุ้มแล้วแหละแต่ผมว่าผมตีได้นะเพราะผมตีล่าสุดก็คือสิบ เอ็ดล้านนะ ผมว่าผมน่าจะตีได้มากกว่านี้แหละทุกคนบิสคิงผมน่าจะแรงใช้เล่นอยู่ นะครับเนาะ ตามนั้นแหละ เอ่อจริงๆนะตัวละครต่อไปที่จะขึ้น เอ่อห้าดาวนะครับทุกคนจะเป็นนี่เจนอสเลยนะ เจนอส ก็ตอนนี้ก็มีแค่ตัวเดียวก็คือเจนอสครับเพราะว่าแม็กสายฟ้าเนี่ยก็ยังขึ้นห้าดาวไม่ได้อยู่เหมือนเหมือนเดิมนะครับทุกคน เนาะเพราะว่าทำไมหรอก็เพราะว่า มันต้องการร้อยหกสิบกว่าเศษครับเนาะเออ ก็คือตอนเนี้ย ผมไม่รู้นะว่าใครจะขึ้นห้าดาวได้ตอนไหนแต่ผมเพิ่งขึ้นได้ก่อนที่พวกเราจะไปดูการ
ก็อ่ะ
test ตัวละครของผมเนาะก็ผมขอฝากหนึ่งอย่างก่อนละกันครับ ก็คือฝากเรื่อง อันนี้จะเป็นการเลือกเป็นการบอกนะครับว่า เห็นเซิร์ฟญี่ปุ่นที่ผมเพิ่งลงไปไหม นั่นแหละครับทุกคนแต่ผมเดี๋ยวผมเอาภาพภาพ ภาพมาฝากด้วยละกันนะว่าผมถ่ายอะไรไว้บ้างแล้วก็ ทำไมผมถึงหยุดเล่นเออผมหยุดเล่นครับทุกคนเพราะอะไรทำไม เพราะอะไรรู้ไหมครับทุกคน อ่าผมจะขึ้นรูปให้ทุกคนดูนะครับทุกคนปั๊บเห็นไหมคือมันจะเป็นตัวบั๊กสองตัวถึงของเซิร์ฟเวอร์เว้ย มันจะมีแพ็คหนึ่งครับของญี่ปุ่นนะเออของญี่ปุ่นครับที่มันจะเป็นแพ็ค ที่มันจะเป็นรู้สึกว่าเป็นร้อย ร้อยหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเพชร นะครับทุกคนหรือว่าจะให้ตีใน จะให้ตีในนั่นอะจะให้ตีใน อ่าในในเซิร์ฟญี่ปุ่นก็คือมันจะเป็นอารมณ์เหมือนต้องการ หนึ่งพันสองร้อย แบงค์แต่ว่ามันจะถูกกว่าแบงค์นะครับทุกคนอันนี้นะมันจะถูกกว่าแบงค์ต้องการ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แบงค์ซึ่งทุกคนก็จะรู้ครับทุกคนสายที่เขาจะเล่นกันในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยก็คือสาย ฟรีนะทุกคนมันไม่ค่อยมีใครเล่นสายเติมกันหรอกจริงๆนะก็คือพอมันมีไอ้ตัวนั้นมา ทุกคนก็หยุดเล่นกันมาแบบหยุดพร้อมใจกันหยุดแบบหยุดหายไปเลยอ่ะเออนะเนี่ยผมขึ้นให้เลยปับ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 ไม่รู้เต็มหน้าจอไหมแต่จะขึ้นให้เยอะที่สุดที่ขึ้นได้ละกันก็คือนั่นแหละแม่งเล่นขายกันเยอะมากเว้ยทุกคน รู้ถึงผมด้วยนะ ผมอะอยู่ top ห้าของเซิร์ฟเวอร์อะขึ้นให้ดูอีกทีนึง นั่นแหละครับทุกคนเห็นปะ คือผมอะขึ้น top ห้าของเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วเว้ยแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม คือการที่มันมีตัว bug ถึงสองตัวในเซิร์ฟเวอร์อะผมยกตัวอย่างครับทุกคนในเกมนี้อ่ะใน เนี่ยทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยสี่ศูนย์ห้าของเซิร์ฟไทยนะทุกคนมีตัว bug นะครับทุกคน ตัวเดียวครับก็คือเป็นพิเซนเดนเนาะเขาเป็นตัว bug คนเดียวของเซิร์ฟเวอร์นี้ครับทุกคนแล้วก็ จะเป็นเอ่อพี่ออฟนะครับทุกคนคนนี้นะเออ คนนี้นะตามนั้นนะครับทุกคนจะมีแค่สองคนนะ คนนี้จะไม่นับก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าเป็นว่าที่ละกันคนนึงก็จะเป็น bug นะครับทุกคนคือในแต่ละเซิร์ฟมันจะมีแค่ตัวเดียวเว้ยซึ่ง ถ้ามันมีสองตัวมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะเออมันก็จะส่วนจะเล่นยากขึ้นทำให้คนที่คิดว่าจะมาเล่นชิวๆเนี่ยไม่หายหมดเลยเว้ยทุกคน นะ นึงผมด้วยนะก็ต้องรอเดือนหน้าแล้วทุกคนวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่สิบสี่ใช่ไหมผมดูแป๊บนึงเออสิบสี่ครับทุกคนวันเสาร์นะก็ รอก่อนครับทุกคนนะ ผมจะต้อง ไปเล่นเซิร์ฟหน้านะครับทุกคนคือรู้สึกตอนนี้เป็นเซิร์ฟหกสิบแปดมั้งจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าผมน่าจะเป็นเซิร์ฟที่เจ็ดสิบนะทุกคนอันนี้อันนี้น่าจะนะเออ ตามนั้นนะครับทุกคนเพราะว่ามันมีกิโลกิโลมานะ เออใช่ไหมทุกคนคือวันที่สิบสี่เนี่ย ก็คือหนึ่งเดือนจะมีประมาณสิบสองวันใช่ไหม อ่ะหนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่งเดือนก็จะมีประมาณสี่สัปดาห์เว้ยทุกคนซึ่งผมจะเล่นวันศุกร์ที่สามของ นั่นแหละของของปฏิทินอะเออ นั่นแหละทุกคนอันนี้คือผมจะพูดแค่ประมาณนี้แล้วกันนะก็คือถ้าผมพูดเยอะไปกว่านี้คลิปแม่งจะไม่หมดนะเออและอย่างไม่จบ จะจบหมดเวลาตีบอลแล้วเนี่ย ก็นั่นแหละทุกคนประมาณนั้นก็คือมันมีตัวบั๊กกันทุกคนคนเลยเขาเลยแห่ขายกันเพราะว่า เขาจะไม่ชิวๆกันไงแต่เจอแต่ดันเจอตัวบั๊กสองคนคนเดียวผมรับได้นะสองคนผมเหนื่อยใจนะก็ปะ ผมไปพาไปตีบอลแล้วกันหนึ่งทีแล้วกันนะครับทุกคน อ้อพรุ่งนี้นะทุกคนอาจจะไม่ได้ลงศึกดวลนะเพราะว่าการตีบอสเนี่ยเขาจะพาขับไล่โกลิบาสกันนะทุกคนเนาะพรุ่งนี้นะ เขาจะรวมทุกคนตีโกลิบาสกันแล้วก็ผมก็ต้องมาตี ท้าสู้ทั่วไปตรงนี้ด้วยครับทุกคนเนาะ ตามนั้นครับทุกคนไปเดี๋ยวผมพาไปบวกแล้วกันทีมผมจะประมาณนี้นะ นี่ คือผมจะเอา บีสคิงไว้หลังนะครับทุกคน แล้วก็โซนิก แล้วก็หน้ากากหวาน ส่วนสามตัวน่าจะเป็นตัวแบกนะ ตามนั้นทุกคนเป็นตัวแบกของ พี วี พี ครับทุกคน แต่ถ้าเกิดเป็นตัวแบกของ ตีบอสก็จะเป็นสามตัวหลังนะ ที่ผมเอาโจซีไว้ด้านหน้าก็เพราะว่า คือตัวมันค่อนข้าง อืด อืดนะครับทุกคนเนาะ เออเนี่ย ตีบติบขยี้ใช่ไหม อันติซ้ำไป ตูม นี่อาตีไม่ได้ปุ๊บ แล้วก็ต้องตีปกติไป ตีคิดเข้าไป แอปตีก็สะบัดไปเรื่อยๆครับทุกคนตอนนี้แหละ โอเค ตรงนี้ก็จะประมาณเจ็ดลูกนะครับทุกคน ก็ตรงนี้ทุกคนเราจะตีปกติอย่างนี้นะ แล้วก็อันติไปแล้วทุกคน แล้วก็ตั้งแบบนี้นะ คือจะตั้งแค่สองตัวไว้ทุกคน ก็จะเป็น หน้ากากหวานอย่างนี้นะ เออ จริงๆอาจจะมีวิสคิงนะครับทุกคน อ่ะ วิสคิงด้วยแล้วกัน จัดไป ผมไม่เอาบิส เอา เออ เอาบิสดีไหมอ่ะ ผมว่าจะยินด้วยครบสิบ turn นะสิ เอาเป็นว่าเราใช้ทรัพยากรที่มี อย่างพอเพียงแล้วกัน เนาะ โอเค อย่างนี้เป็นแล้วทุกคนนี่ ก็ตีไป ตีปกติครับทุกคน อันติไปเลย ผมจะตีแค่ประมาณนี้ทุกคน เนาะ ส่วนบิสคิงผมจาก damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นห้า กลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนนี่ กากหวานสามดาว อาวุธพิเศษสามดาวนะทุกคนตีปกติป่ะ ที่ผมต้องให้โจเซีย ulti ก็เพราะว่ามันต้อง เด้งเลือดอยู่ตลอดเวลานะครับทุกคนกลบ้าที่ผมไม่เข้าก็จริงแต่ว่ามันต้องให้ ตีโจซีด้วยไง จริงๆโกลเด้นบอลเนี่ยผมแค่เอามายินเฉยๆแหละ มันไม่มีประโยชน์หรอก ไม่ไง หลายหมัดยิ่งดีนะ เนี่ย ผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ โอเคบ้านเนี่ย ฟันปะ ผมว่าครั้งนี้ยี่สิบล้าน เชื่อผมปะ คือเจ๋งมาก อันติไป เหมือนเดิม หมัดหน้ากากหวานนี่จะผมขอแค่สามหมัดก็พอนะทุกคน อ้อจริงๆหน้ากากหวานผมเนี่ยมันจะตีน้อยกว่านี้ทุกคน แต่คือครั้งนี้ผมไปได้กราฟดาวมาไง ก็เลยได้ เอ่อรองเท้า สองดาวของมันกลับคืนมาครับ เป็นรองเท้าไว้เนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะ เอ่อผลแม่นยำสองดาวกับสองดาวกลับคืนมาเนาะ จริงๆต้องไปทดแทนกับโจซีคืนด้วย ผมก็เอาของโจซีมันมาเหมือนกัน เอามาทุกตัวเพื่ออำหน้ากากหวานสามดาวคิดเอา คือ จี จี มาก อ๋อจริงๆผมอัพดาวให้กับโซนิกด้วยแหละ อัพดาวของ อาวุธเฉพาะมัน สุดก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ยแหละ นะ หมัดฮุกไปเรื่อยๆครับ ฮุก โอเค ฮึบตีปกติไป ฮึบตีปกติไป ฮึบ ชวิงไปทีนึงนะ ตีปกติไป ผมว่าบีสคิงผมมาแรงแน่นอนครับทุกคน อันติไปเด้งเลือดฮึบเด้งไปทีนึงครับโหเด้งเก้าหมื่นแรงมาก นี่ทุบทุบไปทีนึงแรงมาดีแรงอะดีแรงอะดีแรงอะดีปุ๊บชวิงไปทีนึง ตีไป มันตีปกติเอออันติเหรอเห็นป่ะทุกคนโจซียืนดังนานทุกคนต่อให้มันแรงแค่ไหนมันก็แพ้โจซีผมแล้วเห็นป่ะ ยิ่งยืนยิ่งเด้งเลือดเป็นไงโคตรเจ๋ง ตีปกติไปตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะฟิงไป เปิด auto ยาวๆนะทุกคนนี่ เอ้าโจซีตายเหรออ่ะ ทุบทุบไปตีปกติ ไล่โจมตีไป อุ๊บชวิงไปทีหนึ่งไล่โจมตี โจซียืนอย่างนานเห็นป่ะทุกคน โอเค ผมตีได้สิบเก้าล้านโอ้ไม่ถึงยี่สิบล้านเฉยเลย คาดหวังไว้สูงมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เอ็กซ์ ทู Swift ก็ได้ top สี่แล้ว เพื่อผมก็ตีได้ใช้เล่นอยู่แล้วเนี่ย ถ้าโอ้โหถ้าถ้าเจ็ดคุงตีครบสามรอบน่าจะพลังน่าจะโจมตีมากกว่าผมนะเออ <coughs> ที่ผมก็ยังเป็นเอ้ยกิลผมก็ยังเป็นกิลบักอยู่นะครับทุกคนเนาะ ก็พรุ่งนี้ผมคาดหวังไว้กับ ไอ้นี่มากมันเรียกว่าอะไรนะ ผมคาดหวังไว้กับบีสคิงผมมากเลยว่ามันจะแบก หายนะบุกได้เนาะ พรุ่งนี้ผมก็จะพาไปดูการลมบอสนะครับทุกคนเนาะผมก็จริงก็จริงๆมันมีเพชรห้าร้อยแต่ว่าผมใช้ไปแล้วครับทุกคน เนาะเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ด้วยสักกันนิดนึงครับทุกคนจะได้ได้โอเค จริงๆอยากจะสุ่มกาชาเพิ่มนะแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม คือผมไม่มีอีกเหรียญพวกนี้แล้วอ่ะอืมไม่ใช้ด้วย อ๋อของ เอ่อ เอส เอส อาร์ นะครับทุกคนตัวตัวดำที่จะมาในเดือนนี้ก็จะเป็นของ จีนอสเนาะจีนอสร่างสองแต่ว่าตอนที่ผมจะข้ามผมจะข้ามไปเรื่อยๆนะยันถึงไอ้นี่เลย ผมกะจะข้ามยันถึงรอปุ่มบอม return เลย นะ เออ เนี่ยเหลืออีกสองเดือนก็จะได้ปูบอมแล้วแต่ผมจะเอาปูบอม return นะครับทุกคนแล้วก็ ถ้าซื้อเมื่อกี้ไม่เอาครับทุกคนเนาะ จะเอาเป็นซุยริวนะถ้าจิกถ้าไม่ได้นะก็จะเอาเป็น อ่าไอ้นี่แทน เด็กนะทุกคนตัวดำผมจะไม่เยอะนะเออ ผมจะเอาเด็กมาแทนตัวละคร อื่นๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนนะแต่ว่า น่าจะเป็นเด็กร่างแรกก็เหอะทุกคนผมดูทรงนะ ผมจะเอาปูบอมแล้วก็เอาเอาเด็กนะทุกคนนะ ส่วนตัวที่ผมใช้แทนใช่ไหมผมกะจะใช้เป็นไอ้นี่ไว้ทุกคน จีนัทนะเอามายืนเฉยๆมายืนโชว์แอคเฉยๆเว้ย ตามนั้นแหละ อ่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และชมผมด้วยละกันเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่มาพาไปตีบอสแล้วก็บอกสาเหตุว่าทำไมถึงต้องเลิกเล่นนะเพราะว่ามันมีตัวบั๊กแหละสรุปง่ายๆครับทุกคนเนาะแล้วก็คือถ้าจะให้เติมสู้มันไม่ไหวนะ เออเพราะว่าจริงๆอยากเล่นสายฟรีแหละแต่ก็ไอไอดีนี่มันมันบอกว่าจะเล่นสายฟรีสุดก็ไม่ได้อะ เออเพราะถ้าเกิดเล่นไม่เล่นสายฟรี ถ้าเล่นสายฟรีเมื่อไหร่ผมก็จะสู้ใครไม่ได้เออตอนนี้ก็เก่งแล้วนะทุกคน top สิบแปดเนี่ย ก็ไม่ธรรมดาเลยนะ เออก็สำหรับคลิปนี้ผมไปละบ๊ายบายคลิปนี้แม่งนานเกิน